สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมชื่อก๊อฟผมเชื่อว่าพี่น้องที่นี่อาจจะเคยเห็นผมบ้างเห็นหน้าเห็นตาบ้างนะครับวันนี้ก็ได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมชื่อก๊อฟชื่อจริงชื่อศิลภพตั้งเจริญกุล นะครับวันนี้ผม รู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาถวายคำพยานชีวิตว่าพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตผมอย่างไร นะครับก่อนที่ผมจะเริ่มผมอยากจะขอถวายเกียรติให้กับพระเจ้าผมขออธิษฐานให้เกียรติพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เปลี่ยนชีวิตผมสักสามสิบวินาที นะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ ที่ลูกได้มายืนอยู่ที่นี่ วันนี้ลูกขอเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ มาสวมทับลูกณบัดนี้ ลูกขอมอบทั้งหมดที่ลูกมี พระคุณที่พระองค์ให้ลูกตั้งแต่เด็กจนโต จนยืนอยู่ที่ตรงนี้ ให้เป็นพระพรแก่ผู้อื่น และเขาจะได้มีความเชื่อและมั่นใจว่า พระเจ้าเป็นทางรอดทางเดียวในชีวิตของเขา ไม่มีสิ่งใดเลย ที่จะเติมเต็มชีวิตของท่านได้ ท่านสามารถมีทุกอย่างได้ แต่ถ้าท่านมีพระเจ้าแต่ถ้าท่านไม่มีพระเจ้า ท่านไม่มีอะไรเลย วันนี้ลูกขอมอบคำพยานชีวิตนี้และขอถวายเกียรติทั้งสิ้นให้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ที่พูดไม่ใช่ก๊อฟศิลภพตั้งเจริญกุลแต่เป็นพระวิญญาณที่พูดผ่านลูกลูกเป็นเพียงแค่ภาชนะเท่านั้น ลูกขอมอบคำพยานนี้ให้กับทุกคนลูกขอสรรเสริญพระบิดา พระเยซูคริสต์และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลูกอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณครับ ผมเป็นคริสเตียนมาปีนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้ว นะครับก็ก่อนหน้านั้นเนี่ย ผมก็ใช้ชีวิตตามหาความสำเร็จมาโดยตลอด นะครับแต่เมื่อวันนั้นมีชายคนหนึ่ง ได้มาประกาศเรื่องราวพระเยซูคริสต์ในชีวิตผมและผมก็ได้เปลี่ยน เปลี่ยนความเชื่อและเปิดใจต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิต จากที่ผมเคยวางเป้าหมายในชีวิตในเรื่องของเงินทองสิ่งของบนโลกชีวิตผมเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมตลอดกาลผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาในวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ผู้เชื่อใหม่ แต่เป็นบางคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าหรือบางคนอาจจะเป็นคริสเตียนแล้วที่ยังไม่รู้จะเอายังไงอาจจะเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายก็ได้แต่ผมเชื่อวันนี้ข่าวประเสริฐและคำพยานชีวิตของผมจะแตะหัวใจท่านและผมขอให้เป็นเช่นนั้นเลยในนามพระเยซูนะครับ โอเคเดิมทีแล้วผมเป็นคนพุทธนะครับชีวิตเดิมของผมตอนเด็กๆเนี่ยบ้านผมเป็นคนที่พุทธจ๋ามากเราเชื่อเรื่องว่าถ้าเราทำบุญทำดีในชาตินี้จะส่งส่งผลบุญให้ดีในชาตินี้และสามารถสะสมไปในชาติหน้า แต่พอเราเริ่มเติมโตขึ้นมาเราเริ่มมีการศึกษาเรามองว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จการที่เราจะมีความสุขได้เนี่ยนั้นเริ่มจากการพยายามด้วยกำลังของตัวเอง ถูกต้องไหมครับถ้าท่านอยากมีบ้านหลังใหญ่ ถ้าท่านอยากมีรถสปอร์ตสวยๆท่านอยากมีการงานที่ดีท่านต้องพึ่งกำลังของตัวเองดังนั้นการที่ผมพยายามหาความสุขตั้งแต่เล็กจนโตผมก็วางรากฐานในเรื่องของการศึกษาด้วย ผมก็เลยพยายามตั้งใจเรียนเที่ยวเล่นกับเพื่อนด้วยเกเรด้วยทำพ่อแม่เสียใจตลอดแล้วก็ร้องไห้มาหลายครั้ง แต่ผมก็วางรากฐานการศึกษาเพราะผมเชื่อว่า ผมจะต้องตั้งใจเพื่อผมจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคต ผมก็จบ มัธยมนะครับที่นานาชาตินะครับพ่อผมส่งไปเรียนนานาชาติเพราะผมโดดเรียนตอนอยู่อัสสัมนะครับเพราะผมไม่อยากตัดผมนะตอนนั้นแต่พ่อก็พยายามให้ผมไปเรียนในที่ที่ดีสุดท้ายผมจบจากมัธยมที่ดีไปเข้ามหาวิทยามหาวิทยาลัย เอ แบค จบสาขาการจัดการและผมก็ได้ไปจบปริญญาโทที่อังกฤษโดยจบด้วยเกียรตินิยมอันดับสอง นะครับสุดท้ายผมกลับมาจากประเทศอังกฤษ ผมได้เข้าสมัครงานที่บริษัทซันโทรี่เป๊ปซี่โค บริษัทซันที่ซันโทรี่เป๊ปซี่โครับสมัครผู้จัดการเขตนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยการที่เราจะเป็นผู้จัดการเขตได้เราจะต้องเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาเปิดรับก่อน ตอนนั้นเนี่ยตำแหน่งเนี่ยเปิดรับแค่สี่คน แต่ผู้สมัครรู้ไหมครับว่ามีกี่คน มีทั้งหมด หนึ่งพัน คน ผมเป็นหนึ่งในสี่นั้นที่ได้ถูกรับเลือก หลังจากนั้นสิ่งที่เข้าไปแล้วผมอยู่กับตำแหน่งหัวกะทิทั้งนั้น ผมต้องทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำเพื่อที่ผมจะได้มีโอกาสในการจะลงตำแหน่งได้มากกว่าเขา สุดท้ายผมแทบไม่ได้นอนผมทำงานหนักผมเครียดและสุดท้ายก็ขอบคุณพระเจ้าที่ผมได้ลงตำแหน่งในผู้จัดการเขต ตำแหน่งผู้จัดการเขตนั้นเป็นศูนย์จัดจำหน่ายอันดับสามของประเทศผมดูแลลูกน้องทั้งหมดแปดสิบกว่าคน ดูตัวเลข หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปี แม้ในช่วงโควิดที่ที่ทุกคน work from home ผมไม่สามารถได้ work from home เพราะว่าผมต้องดูแลลูกน้องและผมต้องออกหน้างานเพื่อไปเสี่ยงในการที่จะรับโควิดตอนที่มีอัตราการตายสูงมากๆนะครับหลังจากนั้นผมก็เชื่อว่า วันนี้ผมเหนื่อยเพื่อจะมีอนาคตที่ดีในวันหน้า ผมอยากมีบ้าน ผมอยากดูแลครอบครัวได้ ผมโชคดีที่ผมมีคุณพ่อที่เก่ง มีคุณแม่ที่เก่ง ที่สามารถ support ผมได้ แต่สุดท้ายแล้ววันหนึ่งผมก็ต้องมีครอบครัวของผม ดังนั้นผมก็ต้องวางรากฐานให้ดีเพื่อที่มั่นใจว่าถ้าหากวันหนึ่งผมไม่มีบุญบารมีของพ่อแล้วหรือไม่มีพระคุณของไม่มีพระคุณของพ่อแล้วผมจะสามารถดูแลได้ณตอนนั้น สุดท้ายสุขภาพผมแย่ลงผมนอนมาละสี่ห้าชั่วโมงแล้วผมหาความสุขไม่ได้เลยผมต้องไปเที่ยวเล่นกินเหล้าเมายาเพื่อหาความสุขที่แท้จริงในชีวิต จนมีอยู่มาวันหนึ่ง เป็นวันที่ผมไปงานรับปริญญาเพื่อนรักของผม ตอนนั้นเพื่อนรักของผมคนนั้นไม่ใช่คริสเตียน แล้วตอนที่ผมรับเพื่อนผมรับปริญญาเสร็จ ผมติดอยู่ในลานจอดรถสามชั่วโมง สามชั่วโมงที่ไม่ขยับไปไหนเลย ตอนนั้นผมก็เล่นมือถือไม่ได้สนใจอะไรแต่มีเพื่อนผมคนหนึ่งที่เขาเป็นคริสเตียนเขากำลังฟังคลิปชายคนหนึ่งอยู่ ผู้ชายคนนั้นตอนนั้นยังใส่แว่น ยังหล่อตอนนี้ก็หล่อนะครับ ผมไม่สนใจแต่หูเขาเปิดผมหูของผมเปิดฟัง มีคำพูดหนึ่งที่เข้ามาในโสตประสาทของผมว่า หากวันนี้เป็นวันสุดท้ายของท่าน ท่านคิดว่าท่านไปไหน ตอนแรกผมฟัง ใช่ฉันไปไหน ท่านจะได้ประโยชน์อะไร เขาจะได้ประโยชน์อะไร ถ้าเขาได้ทุกสิ่งของทั้งหมดบนโลกใบนี้ แล้ววันหนึ่งจิตวิญญาณของท่านต้องตาย แล้วทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่หามาตั้งแต่ชีวิตของท่านไม่สามารถแลกกับจิตวิญญาณของท่านได้ แต่ตอนนั้นที่ผมเคยเป็นพุทธผมกลายเป็นคนไม่มีศาสนาเพราะอย่างที่ผมบอกว่าผมเชื่อว่าความพยายามสำคัญที่สุด ผมก็มองว่าแล้วไง ตายแล้วยังไงเขาบอกว่า พุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ซิก ก็พูดว่ามีนรกสวรรค์ ตอนนั้นผมไม่เชื่อ ท่านจะรอตายใช่ไหม ถึงจะไปรู้ว่ามีนรกหรือสวรรค์ มีแต่คนโง่เท่านั้นที่นิวยอร์กหนาวแล้วไม่เตรียมเสื้อหนาวไป ดังนั้นถ้าทุกศาสนาบอกว่าพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ซิกมีนรกสวรรค์ท่านควรจะเชื่อเหมือนกับว่าเมื่อวานผมไปกินข้าวหมูกรอบ แต่ท่านไม่ได้เห็น ไม่ได้แปลว่าผมไม่ได้กินข้าวหมูกรอบ ดังนั้นนรกสวรรค์ถึงแม้ท่านยังมองไม่เห็นไม่ได้แปลว่านรกสวรรค์ไม่มีอยู่จริง คำพูดนั้นทำให้ผมรู้สึก เปิดหัวใจ และเขาบอกว่าถ้านรกสวรรค์เป็นเบื้องปลาย และจุดเริ่มต้นของชีวิตคืออะไร แต่ก่อนผมเชื่อว่ามนุษย์เกิดมาจากลิงโดยตลอด แต่สุดท้ายวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์แล้วว่า มนุษย์ไม่ได้เกิดมาจากลิง เพราะว่าแม้แต่ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่เราไปเขาดินหรือเขาเขียวท่านเคยเห็นคนครึ่งลิงลิงครึ่งคนหรือเปล่า ผมไม่เคยเห็นแล้ววิทยาศาสตร์ก็ตอบจริงๆว่าคนไม่ได้มาจากลิง แล้วคนมาจากไหนผมเกิดมาจากพ่อแม่พ่อแม่มาจากปู่ย่าตายายไล่ไปจนถึงบรรพบุรุษ จนไปถึงมนุษย์คู่แรก แล้วมนุษย์คู่แรกมาจากไหนเขาบอกมาจากสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก และสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกมาจากไหน เขาบอกมาจากสัตว์เซลล์เดียวหรือเรียกว่าอะมีบา แล้วสัตว์เซลล์เดียวหรืออะมีบามาจากไหนล่ะ เขาบอกว่ามาจากบิ๊กแบง บิ๊กแบงคือการระเบิด วิทยาศาสตร์เชื่อว่าทุกสิ่งที่ที่อยู่บนโลกใบนี้เกิดจากความว่างเปล่า ถ้าผมเอาระเบิด ไปปาเขาดินมันจะมาเป็นสยามพารากอนให้คุณไหมครับ ถ้าผมเอาระเบิดไปปาห้องน้ำอีกสักสิบล้านครั้งมันจะกลายเป็นโทรศัพท์มือถือให้คุณหรือเปล่าครับ ดังนั้น วันที่ผมฟังวันนั้นเนี่ยเขาเลยถามผมว่า ถ้าสิ่งที่เป็นสิ่งสวยงามในชีวิตที่คุณเห็น ความรักที่พ่อแม่มีต่อลูกหรือลูกมีต่อพ่อแม่ ความรู้สึกที่เราอยากจะช่วยเหลือคนด้อยโอกาส ความรู้สึกที่เราเห็นคนโดนรังแกแล้วเราอยากจะไปช่วย ความว่างเปล่าที่ไม่มีหัวใจแบบนั้น สามารถสร้างสิ่งสวยงามแบบนี้โดยบังเอิญได้จริงหรือ โลกเราเป็นระเบียบเกินไปไหมที่จะเกิดจากการระเบิดมั่วๆดังนั้นผู้ชายคนนั้นถามว่า คนที่มีปัญญาเขาจะไม่ถามว่า บิ๊กแบงมีจริงไหม แต่เขาจะถามว่าใครเป็นคนระเบิดบิ๊กแบงนั้นต่างหาก เพราะว่าความว่างเปล่าไม่สามารถสร้างสิ่งสวยงามได้ฉันใดระเบิดที่ไม่มีอะไรก็ไม่สามารถสร้างสิ่งสวยงามแบบนั้นได้ฉันนั้น ดังนั้นทุกอย่างมีผู้สร้าง ถึงแม้คุณจะมี iPhone คุณผ่า iPhone ออกมาคุณไม่เห็นสตีฟ จ็อบส์ไม่ได้แปลว่าสตีฟ จ็อบส์ไม่ได้สร้าง iPhone ดังนั้นคุณเห็นสิ่งทรงสร้างที่สวยงามภูเขาต้นไม้ลำธาร ถึงแม้ว่าคุณไม่เห็นพระเจ้าแต่คุณสามารถรู้ได้ว่านี่ไม่ได้เกิดจากการระเบิดมั่วๆ แต่เกิดจากพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่เป็นคนสร้างสิ่งสวยงามแบบนี้ให้เราเห็น ดังนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าทุกอย่างมีพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้น สุดท้ายก็เป็นจุดเบื้องปลาย ผมรับผมเริ่มเปิดใจจากที่ผมหยิ่งในตัวเองและเชื่อในตัวเองมาตลอดว่าทุกอย่างเกิดจากความพยายามของตัวเองพอเราเข้าใจเรื่องของนรกสวรรค์ในวันนั้นแล้วทางไหนล่ะ ที่เราจะได้ไปสวรรค์และรอดจากนรกบึงไฟ ในศาสนาเดิมบ้านเรา ตอนนั้นผมก็เชื่อมาตลอดว่าบุญล้างบาปไม่ได้ ผมเคยเป็นเด็กคนหนึ่งที่ชี้นิ้วด่าคริสคริสเตียน ตอนเด็กๆที่อยู่ประถมเพราะตอนประถมเนี่ยเขาจะแยกเด็กคริสต์กับเด็กพุทธเด็กคริสต์เนี่ยไปเรียนพระคัมภีร์เด็กพุทธขึ้นห้องตามปกติผมก็ชี้นิ้วด่าตลอดว่าบ้าหรือเปล่าทำผิดก็ทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่วสิวะจะไปล้างบาปจะไปสารภาพบาปได้อย่างไร แต่เพราะอะไร ในวันนี้ที่ผมมายืนและพูดเรื่องการให้อภัยบาปให้กับท่าน ผมขอบคุณพระเจ้ามากๆนะครับหลังจากวันนั้น ผมรู้ว่า บุญที่เราเคยทำไม่สามารถชดเชยบาปได้ ต่อให้คุณ จะถือศีลสมาธิ อย่างไรก็ไม่สามารถชดเชยบาปที่ทำได้เหมือนคุณฆ่าปลาหนึ่งตัว คุณไปปล่อยปลาร้อยตัว ไม่สามารถที่จะชดเชยปลาที่คุณฆ่าไปได้ฉันใด การถือศีลสมาธิกินเจก็ไม่สามารถช่วยให้คุณรอดจากบาปที่คุณทำได้ฉันนั้น แต่เพราะว่าพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสร้างสวรรค์ นั้นรักผมและก็รักท่าน และอยากจะนำท่านทุกคนกลับไปอยู่กับพระองค์ในวันสุดท้ายของชีวิต แต่ว่าเพราะว่าความบาปแยกเราออกจากพระเจ้าท่านต้องบริสุทธิ์ถึงจะขึ้นสวรรค์ได้ แต่พระเจ้าบอกว่าไม่มีมนุษย์คนใดในโลกใบนี้ที่เกิดมาทำแต่ความดีและไม่เคยทำบาปเห็นด้วยไหมครับ ทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีแต่ท่านดีได้ตลอดเวลาหรือเปล่า เพราะว่าท่านดีตลอดเวลาไม่ได้ท่านท่านจึงเคยทำบาป ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเนี่ยผมไม่ได้ถามว่าท่านนับถือศาสนาอะไร ผมถามว่าบาปของท่านได้รับการอภัยแล้วหรือยัง เพราะว่าค่าจ้างของความบาป คือความตาย เขาบอกผมแบบนี้แต่ของขวัญจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในองค์พระเยซูคริสต์ พระเจ้า ไม่เหมือนศาลไทย ไม่เหมือนกฎหมายไทยที่พอเราทำบุญแล้วเราสามารถชดเชยบาปที่เราทำได้เหมือนที่เราทำผิดเรามีเงินทองเยอะเราสามารถยัดเงินเพื่อให้ลดความผิดเราลดลงได้พระเจ้าทรงเที่ยงธรรมพระเจ้าไม่ใช่ศาลไทยพระเจ้าไม่ได้มองว่าท่านมีเงินเท่าไหร่สร้างวัดสร้างโบสถ์ได้เท่าไหร่ แต่พระพระเจ้าอยากให้ท่านรู้ว่าท่านก็เป็นคนบาปที่ท่านไม่สามารถพึ่งกำลังตัวเองเพื่อไถ่บาปท่านได้ฉันนั้นนะครับถึงแม้ว่าผ้าสกปรกจะพยายามเช็ดตัวเองให้สะอาดยังไงท่านก็ยังเป็นผ้าสกปรกดังนั้นมนุษย์คนเราจึงไม่มีทางเลยที่จะทำความดีและพึ่งกำลังของตัวเองเพื่อจะชดเชยบาปได้ นะครับเขาบอกว่า ทำบุญทำทานถือศีลห้าถือศีลแปดถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเก้าล้านกับพันโกฏ บุญกุศลนั้นจะได้แค่ขนอ่อนของศีรษะของในทารกอายุแปดเดือนในครรภ์มารดาเท่านั้นเอง เพราะว่าบาปของมนุษย์นั้นสูงเท่าฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ไม่มีใครที่สามารถถอดถอนตัวเองออกจาก บาปได้ และค่าจ้างความบาปคือความตาย ดังนั้นพระเจ้ารักท่าน จึงได้ส่งชายที่ชื่อเยซู ลงมาในโลกใบนี้ เพื่อมาตายบนไม้กางเขนเพื่อรับโทษบาปเป็นกรรม วันนี้ผมฟัง ศาสดามากมายลงมาเกิดบนโลกมนุษย์เพื่อหาทางรอด ทิ้งทุกคนทิ้งพ่อทิ้งแม่เพื่อหาทางรอดให้ตัวเองแต่ทำไมพระองค์นี้พระเจ้าองค์นี้พระเยซูองค์นี้ยอมทิ้งบัลลังก์บนสวรรค์ ลงมาเกิดบนโลกเพื่อช่วยทุกคนให้รอดโดยสละชีวิตของตัวเอง ไม่มีศาสดาไหนที่เหมือนพระเจ้าองค์นี้ และมีพระเยซูองค์เดียวเท่านั้นที่สามารถยืนยันสิ่งที่เขาพูดได้ ผมจึงเริ่มศึกษามากขึ้น ว่าทำไมไบเบิลถึงเป็นความจริงณตอนนั้น ผม search เข้าไปว่าทำไมไบเบิลถึงน่าเชื่อถือ ไบเบิลถูกเขียน โดยคนทั้งหมดสี่สิบคน ต่างกาลเวลา ต่างอาชีพ แต่ร้อยเรียงเรื่องราวเป็นเรื่องเดียวกันไม่ขัดแย้งกันเลย และมีคนมากมาย ที่ถูกเปลี่ยนชีวิตด้วยหนังสือเล่มนั้น และมีคนมากมายยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องหนังสือเล่มนั้น ทำให้ผมเริ่มเปิดใจในเรื่องของพระคัมภีร์ไบเบิล นะครับแล้วผมก็เลยอยากจะนำข่าวดี และความมั่นใจว่าผมที่เคยเป็นคนเชื่อในตัวเองเคยเชื่อในเรื่องของความสำเร็จ ได้เปลี่ยนความคิดมาลองต้อนรับพระเจ้าแล้ว จากที่ผมเคย ทำงานทำงานหนัก พยายามที่จะ หาความสุขจากสิ่งรอบข้าง วันนั้นผมเลยได้ลองต้อนรับพระเจ้าดู หลังจากที่ผมต้อนรับพระเจ้าแล้ว จากที่ผมเคยเป็นคนที่รักเงิน อยากมีบ้านหลังใหญ่โต อยากมีรถสปอร์ต ผมไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นอีกเลย ผมอยากจะบอกว่า ท่านจะได้กำไรอะไร ผมจะได้ประโยชน์อะไร ถ้าผมได้ทั้งหมดในโลกใบนี้ แต่ผมต้องสูญเสียจิตวิญญาณของผม และผมไม่สามารถช่วย คนที่ผมรักได้เลย ไม่สำคัญเลยว่าผมจะมีหรือไม่มี แต่คนที่ผมรักคือพ่อแม่ที่ผมมาในวันนี้ ผมอยากให้เขารู้จักพระเจ้า ผมอยากให้เขารู้ ว่าไม่สำคัญเลยว่าจะมีบ้านหลังใหญ่แค่ไหน ผมไม่ต้องการอะไรเลยในชีวิตนี้ ผมต้องการแค่อยากให้พ่อแม่ผมรู้จักพระเจ้า ผมอยากให้คนที่ผมรักรู้จักพระเจ้า นั่นคือหัวใจของผม ผมยอมแลกทุกอย่างที่ผมมี เพื่อให้เขารู้ว่าพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตผม และผมอยากจะบอกว่าถ้าพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตผม พระเจ้าก็จะเป็นจริงในชีวิตท่านเหมือนกัน วันนี้ผมอยากให้ท่านเอาสายตาจับจ้องที่พระเจ้า เพราะพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่สามารถช่วยครอบครัวของท่านได้ ท่านจะขึ้นภูเขาแห่งความสำเร็จไปทำไม ท่านจะมีคำสรรเสริญจากคนมากมายไปทำไม ถ้าสุดท้ายท่านต้องตาย และท่านไม่สามารถช่วยพ่อแม่ของท่านได้ วันนี้ผมอยากจะบอกว่าพระเจ้ารักท่าน และอยากนำท่านที่กำลังจะตกนรกขึ้นสวรรค์ ไม่ได้ด้วย การกระทำของท่าน แต่เป็นพระคุณที่พระเจ้ารักท่าน ได้รักท่านมากจนที่ได้ยอมมอบพระบุตรลงมาบนโลกใบนี้ แล้วตายบนไม้กางเขน เราไม่รู้หรอกว่าตอนที่พระเยซูคริสต์อยู่บนไม้กางเขน พระองค์เป็นอย่างไรบ้าง แต่หนึ่งสิ่งที่ท่านรู้ จริงๆแล้วคนที่จะต้องไปอยู่บนนั้นคือเรา คือท่านแล้วก็ผม แต่พระองค์ได้รับแทนเพราะพระองค์ทรงรักท่าน นรกพระองค์ไม่ได้สร้างนรกไว้เพื่อลูกของพระองค์ เพราะพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นพ่อ และมนุษย์เป็นลูก ไม่มีพ่อคนไหนอยากให้ลูกติดคุกถูกต้องไหมครับ ดังนั้นคุกมีไว้สำหรับมารซาตาน นรกมีไว้สำหรับมารซาตาน แล้วก็ผีร้ายวิญญาณชั่วเท่านั้น แต่ถ้าลูกของพระองค์จะตกนรก นั่นเป็นการตัดสินใจของท่าน เพราะวันที่พระเจ้าสร้างท่าน พระเจ้าให้เจตจำนงเสรีในการเลือก ว่าท่านจะเลือกพระเจ้าหรือไม่เลือก ถ้าท่านเลือกพระเจ้า บาปของท่านจะได้รับการอภัย แต่ถ้าท่าน ชูนิ้วกลางให้กับพระเจ้า และหันหลังว่าฉันจะเชื่อตัวเอง ฉันจะเชื่อบุญ การทำบุญ การทำสมาธิ และจะสามารถนำฉันกลับไปได้ นั่นคือการตัดสินใจของท่าน แต่พระเจ้าจะทำทุกวิธีทาง เพื่อกันท่านออกจากนรกบึงไฟ พระเจ้าจึงส่งผู้เผยพระวจนะมาเพื่อบอกว่าจะมีพระบุตรมาเกิดเพื่อเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่าน จนพระเยซูลงมาตายบนไม้กางเขนและฟื้นขึ้นในวันที่สามเป็นชายคนเดียวที่สามารถมีชัยชนะเหนือบาปได้ศาสดามากมายลงมาตายเหลือแค่อัฐิแต่มีแค่พระเยซูคริสต์ที่ฟื้นจากความตายและลอยขึ้นสวรรค์มีพยานมากกว่าพันคนยืนยันท่านในวันนี้ ท่านต้องการ หลักฐานอะไรอีก ท่านต้องการหลักฐานอะไรอีก มีคำพยานชีวิตมากมายเป็นล้านคนที่จะบอกว่าพระเจ้าเป็นจริง สุดท้ายแล้วพระเจ้าเดินหมากทุกตัวให้ท่านแล้ว เหลือท่านเท่านั้นเองที่จะเดินหมากของท่านที่จะลองต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตเพราะว่าชีวิตที่ครบบริบูรณ์ไม่ได้อยู่ที่เงินทองบ้านต่างๆแต่จริงแล้วมันคือความสุขที่เราไม่ได้เป็นทาสของสิ่งของในโลกใบนี้ แต่ท่านมั่นใจได้ว่าวันหนึ่งที่ท่านจากโลกนี้ไปบาปของท่านจะได้รับการอภัย และท่านจะได้ไปสวรรค์อย่างแน่นอนและท่านสามารถนำความจริงนี้ ไปถึงครอบครัวของท่านได้ ตอนเด็กๆผมเสียใจมากบ้านผมเหมือนสงครามโลกครั้งที่สาม พ่อตีกับแม่แม่ตีกับผมผมตีกับพ่อทะเลาะกันโดยตลอด ผมเคยเสียใจตอนนั้นผมไม่รู้จักพระเจ้าผมเคยร้องไห้ แล้วก็บอกว่าทำไมลูกถึงไม่มีครอบครัวที่อบอุ่น แต่วันนี้ผมอยากจะบอกว่าผมขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าผมรักเขามากถ้าพระเจ้าไม่ส่งผมเข้ามาในครอบครัวนี้เขาจะรับความรอดได้อย่างไรครับ และวันนี้ผมเข้าใจแล้ว ว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีในชีวิตของผม เพราะผมเป็นหนึ่งคน คนเดียวในในครอบครัวที่รู้จักพระเจ้า และวันนี้ ผมอยากจะเป็นคำพยานชีวิตและหนุนใจว่าหากพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตผมได้ พระเจ้าก็เปลี่ยนคุณได้ เวลาคุณออกไปประกาศข่าวประเสริฐผมอยากให้ท่านมองมาที่ครอบครัวของท่าน เวลาที่ครอบครัวของท่านยังไม่รู้จักพระเจ้าท่านมีหัวใจอย่างไร และท่านลองมองเข้าไปในตาของคนที่ไม่ใช่ครอบครัวของท่าน แล้วมองว่าเขาก็เป็นหนึ่งคนที่ต้องการพระเจ้าแต่แค่เขายังไม่รู้ เวลาที่ท่านเสียใจที่พ่อแม่ไม่รู้ ว่าพระเจ้าเป็นใคร ลูกของเขาครอบครัวของเขาก็เสียใจแบบนั้นเหมือนกันในวันที่เขาจากโลกนี้ไปโดยที่ไม่รู้จักพระเจ้า ผมอยากจะบอกท่านว่าพระเจ้ารักท่านมาก พระเจ้ารักท่านที่สุด และพระเจ้าไม่อยากให้ลูกของพระองค์ใครต้องตกนรกเลย แต่ท่านต้องตัดสินใจ นรกสวรรค์ เป็นการตัดสินใจของท่าน พระเจ้าไม่สามารถบีบคอท่านได้ให้ท่านเลือกพระองค์ พระองค์ทำทุกทางแม้กระทั่งให้พระบุตรของพระองค์ลงมาเกิดแล้วตายบนไม้กางเขนเพื่อท่านทั้งที่ท่านควรจะรับสิ่งนั้น แต่พระองค์ได้รับไว้แล้ว ผมอยากจะหนุนใจและอยากจะถวายเกียรตินี้ให้กับพระองค์ ว่าพระองค์ทรงเป็นจริง ถึงเวลาแล้วพวกถึงเวลาแล้วครับพี่น้อง คริสเตียนไทยจะไม่ใช่หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว วิหารที่วิหารหลังที่สามกำลังจะกลับมาแล้วที่อิสราเอลเริ่มออกกฎหมายห้ามพูดเรื่องราวพระเยซูแล้วใครพูดโดนจับแล้ว ในขณะที่ประเทศไทย ยังไม่มีกฎหมายนั้นให้รีบประกาศ เพราะว่าในสองทิโมธีเขาบอกแล้วว่าในยุคสุดท้ายคนจะเชื่อยากขึ้น ถ้าท่านไม่ประกาศตอนนี้แล้วท่านจะประกาศตอนไหน ยังมีคนมากมายเวลาผมไปประกาศผมเห็นคนมากมายว่าท่านรู้จักพระเยซูไหมเขาบอกว่าเขาไม่รู้จัก เขาไม่รู้ว่าเขาว่าพระเยซูมาตายเพื่อเขาทำไม ดังนั้นถึงเวลาแล้ว ที่คริสเตียนไทยควรจะต้องไปประกาศเรื่องราวพระเจ้าให้กับคนที่อยู่ในเงามืดและแดนมรณะให้เขาได้รับความรอดหน้าที่ของคริสเตียนที่พระเจ้าเรียกมาไม่ได้ให้ท่านรอดแค่คนเดียว พระองค์ไม่ได้สอนให้ท่านต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อเอาตัวเองรอดแต่อยากให้ท่านทิ้งทุกอย่างเพื่อช่วยให้คนอื่นรอด ดังนั้นผมอยากจะฝากคำพยานชีวิตของผมและความเชื่อของผมไว้เป็นพระพรกับทุกคนว่าไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าการมีพระเจ้าและไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่ครอบครัวของคุณได้รอดไปสวรรค์กับเขาชีวิตคนเราก็มีถึงแค่ร้อยปีแต่อายุมากไม่ได้แปลว่าเวลาเหลือน้อยอายุน้อยไม่ได้แปลว่าเวลาเหลือมากวันนี้พรุ่งนี้เราไม่รู้จะมีจริงหรือเปล่าอย่าคิดว่าเราจะอายุยืนถ้าพรุ่งนี้เราตายไปท่านมั่นใจไหมว่าท่านจะได้ไปสวรรค์ดังนั้นรีบประกาศผมอยากหนุนใจท่านและผมอยากฝากและอยากจะอธิษฐานอวยพรท่าน ผมขอทุกคนหลับตา ยกมือขึ้นสู่ฟ้าสวรรค์ ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ในวันนี้ ลูกขอฟ้าสวรรค์เปิดออก เทการเจิมลงมาณที่แห่งนี้ ให้เขามีใจร้อนรน จุดไฟในหัวใจของเขา ให้เขารู้ว่ารักของพระเจ้านั้นร้อนแรง ดุจไฟ ที่เขาอยากจะออกไปประกาศข่าวประเสริฐ และนำคนมากมายอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาได้รับความรอด เพราะว่านาข้าวก็มีมากแต่คนงานช่างน้อยเหลือเกิน พระองค์ต้องการท่าน ลูกขอไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ เผาหัวใจเขาและให้เขาออกไปเกิดผลผู้ช่วยคนมากมาย ลูกขอฝากพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์อยู่เหนือพวกเขาทุกคนและปกป้องผู้ประกาศประเสริฐผู้ผู้ประกาศข่าวประเสริฐและผู้รับใช้ทุกคนในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ว้า
ขอบคุณครับ
ว beautiful
ขอบคุณพระเจ้าครับ
โอเค เราปรบมือให้คุณกอล์ฟอีกทีดีไหมครับ โอเค สุดยอดนะครับ